บ้านสวนย่าน้อยเชียงรายสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีทริคดีๆมาแนะนำนะคะ หลังจากการที่เราตัดแต่งกิ่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นรูปกิ่งที่เราตัดแต่งเพื่อที่จะทำผลนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยสูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะคะ อัตรา หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ขุดลงไปนะคะ แล้วก็ฝังปุ๋ยแบบนี้นะคะทุกคน ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ เทคนิคง่ายๆนะคะ ถ้าเราไม่อยากจะทำให้ต้นนะคะ มีใบที่มันไหม้เนาะ เราต้องใส่ปุ๋ยระหว่างต้นนะคะ แล้วก็ใช้ดินกลบหน้านิดหนึ่งนะคะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะทุกคน หลังจากใส่ปุ๋ยประมาณ สี่สิบห้า วันนะคะ ต้นแบล็คเบอร์รี่ก็จะติดดอกนะคะ แล้วก็จะติดผล ลองสังเกตดูนะคะ ระหว่างนี้ก็มีการกำจัดโรคและแมลงอย่างเหมาะสมนะคะ ก็ต้องคอยดูแล้วก็สังเกตแปลงของเราด้วย จะได้มีแบล็คเบอร์รี่ไว้เก็บทานที่บ้านของเรา อร่อยฟินๆไปเลยจ้า สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราบ้านสวนย่าน้อยเชียงรายด้วยนะคะ บ๊ายบาย